ค่ายมวยนักบินอะไรยนต์นะครับ อย่าลืมไปชมกันเยอะๆนะครับ
11 มิถุนาเรียงวันกันเลยครับ
วันอาทิตย์ครับหลังจากหนองเชียงมองนะครับ
มี9มี10มี11 3วันซ้อนเราเจอกันโซนอุบล ขอบคุณโปรโมเตอร์ที่เผื่อใจให้กันนะ
เอาครับมาดูครับคู่นี้ก้องห้วยไผ่จากบ้านห้วยไผ่ครับทีมงานอาจารย์สุขใจ คนนี้เอา
4,800จักยกทีมงาน3บ่3 3เอา3ยกก็4,800เพราะว่ากติกาพอถึง5,000นี่ก็3ยกยี่ละล่ะ
ถ้างั้นไทยไฟ
3ยกก็ลุ้นเชียร์สนุกได้
วันลุมพินีไปเลยครับ3ยกครับ เอาถ้าเรียบร้อยมานี่เลย มาทั้งคู่ด้วยเจ๊ ขวัญ
ถ้ามีค่าน้ำมันรถก็ว่ามาเด้อเจ๊ขวัญเด้อครูพิเศษหน่อยว่างั้นนี่เด้อ
ภูมิใจพ่อกับ
จ้า
พลายแก้วนะครับ พลายแก้วขึ้นแดงนะครับ
พายแก้วอยู่แดงนะครับ
ภูมิใจพ่ออยู่น้ำเงิน
รับรองสวมใส่มาที่ผู้บรรยายเลย
ครับ
แล้วก็มีค่าน้ำมันรถตกลงกันมาเลยจะเป็นคู่พิเศษ
ถ้าทันต่อจากคู่นี้ได้ก็จะดีนะครับ ต่อจากคู่นี้ถ้าเสร็จก็มาเลยครับ
คู่นี้3ยกนะคะ อ้าวขอบคุณ ขอบคุณทีมงานโปรโมเตอร์วันที่10วันนี้ก็มาสนับสนุน อาจารย์สุดใจเหมือนกัน ท่านผู้ใหญ่ประสิทธิ์ บุญสุภาผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านคำดีอยู่เย็น ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านบุญมีวงชีสอบต.ทองดีแสงสุข ทีมงานโปรโมเตอร์นะคะ วันที่10มิถุนายนหนองเสียมองขอบคุณด้วยค่ะ
ก้องห้วยไผ่ก้องห้วยไผ่ ไม่ใช่ก้องห้วยไร่ครับ
ก้องห้วยไร่นั้นนักร้องศิลปิน
ใส่วาสิวทิมกันครับ
คู่ครอง
<laughs>
ฮอตหลายหลายบทเพลง ถ้าว่าท่านผู้ให้การสนับสนุนท่านใดที่เดินทางมา อยากจะสนับสนุนนะคะอาจารย์สุดใจส่งรายชื่อนะคะเพราะว่าถ้าไม่ส่งรายชื่อนี่ ทีมงานผู้บรรยายก็ไม่รู้จะขอบคุณใคร หรือว่าท่านที่มานะคะ บางทีท่านแจ้งความจำนงมาที่ผู้บรรยายเลยนะคะบางทีอาจารย์สุดใจอาจจะไม่ทั่วถึงในการต้อนรับเราจะได้กล่าวขอบคุณท่านไปในตัวด้วยนะคะ ลังเทียที่งานผู้บรรยายกับกล่าวแต่เอ่ยสื่อแต่ผู้ที่ว่าเฮาฮู้ ที่บ่ฮู้แล้วเขาก็บ่ได้เอ่ยผู้เทียเพิ่นสิว่ากูก็มาคือกันต้องคือบ่เว้าแต่ไม่ส่งรายชื่อเราไม่สามารถอาจจะรู้ได้ทั้งหมดนะคะ
ขอบคุณทีมงานจากหนองเชียงมองด้วยนะครับท่านผู้ใหญ่บ้านประสิทธิ์บุญสุภาครับผู้ช่วยคำดีอยู่เย็นนะครับ ผู้ช่วยบุญมีวงที
ค่ะ
สบต.ทองดีแสนสุขนะครับ พร้อมด้วยเยาวชนและชาวบ้านหนองเชียงมองทุกท่านครับ
วันนี้มาให้การสนับสนุนแล้วก็ฝากรายการมวยวันที่10หนองเสียงมองไว้ด้วย
ครับ
เสียกระต่ายทองวันนี้ก็มา เสียต้นก็มา น้องเสียงมองน้องสว่างน้องเสือน้องแต่โซนนั่นละ แผ่นป้ายทะเบียนมันนี่ขายดีขนาดเลย บอกแล้วว่าสิตรงมีการเลื่อนรถบ่อยมากเลยวันนี้ เพราะว่าแฟนมวยเซียนมวยหนาตา
กอไก่ กอไก่สฤษีนะครับ
ครับ
9422นะครับ9422เลื่อนรถด้วยนะครับ
กรุณาเลื่อนรถของท่านด้วยนะคะ
9422ครับ
ครับว่าเป็นใบหวยมืออื่นต่อมืออื่นยังหวยออกอยู่
คืออยู่
ลอตเตอรี่โอ้
แล้วแต่สีโศกสีหมานเด้อ
แล้วแต่โศกไผมุนมันมันมันน้องกันสั่นขอก่อนได้บ่ขอก่อนได้บ่แซงคิวก่อนรางวัลที่หนึ่งเป็นดีเจจอยก่อนได้บ่
ได้เอาเลย พอสิไปกินน้ำเจ้าที่สามมือ
เอาเลยสบาย เรียกเป็นเดือน จัดไปบนเวทียกสองครับ3 ยกนะคู่นี้นะ ครับ มันอั้นหมดละที่
ห้องห้อยไผ่ยักษ์น้อย ยักษ์ดูเหมือนยักษ์หรือเปล่า ยักษ์ ยักษ์ลุยเข้าไปยักษ์ เอาละครับยังหลุดอยู่ครับยักษ์น้อย ยักษ์น้อยทีมงานเสียต้น เอาละครับ ก้องห้วยไผ่ทีมงานสทเตงนะครับสทเตงสทเตงสั่งลุย เอาละครับ โอ้ จับโอ้โห
3 ยกก็รู้ผลครับ
จับยักษ์เททิ้งไปเลย
นี่กลับมาซีซั่นนี้เยาวชนของเรานี่ไม่ว่าจะเป็นรุ่นเก่ารุ่นใหม่ๆนี่ ล้วนแล้วแต่กลับมานะกลับมาเวทีมวยมาสร้างสีสันด้วยกันทั้งนั้นนะคะเยอะนะช่วงนี้แต่ละโซนแต่ละโซนเนี่ย
ยักษ์น้อยเอาต่อยหมัดโอ้ โดนเหมือนกันแล้วครับ ก้องห้วยไผ่ เอายักเดินเข้าไป ซ้ายมาก้องห้วยไผ่ ขวายังหลุดอยู่ครับ ยักษ์น้อย เอาละครับแข้งขวาของก้องห้วยไผ่ครับ ยักษ์น้อยเดินไปต่อยขวา โดนบ้างไม่โดนบ้าง
มณีศักดิ์อุบลทรงสัญญาณแต่ละตั้งตาตาให้กำลังใจอาจารย์สุดใจได้ว่ามณีแฟนมวยหน้าตาหลายว่าสันศักดิ์อุบลว่า มันเบิกไล่สดอยู่
เพื่อต่อไปแห่งสิหลายกว่านี้ครับเปรียบมวยวันที่4โซกวันที่1นะครับเด้อ ดูครับยับเข้าไป ผ่านไป2ยกนะครับ
อบอุ่นใจแล้วจากนี้ไปวงการมวยของเราโดยเฉพาะพื้นที่ตรงนี้นะคะวันทงคุณใหญ่ อาจารย์สุดใจสัจธรรม เปรียบมวยนะพี่น้องเด้อ4 มิถุนานัดต่อไปเปรียบ4 มิถุนาชก1 กรกฎาคม บ้านทุ่งขุนใหญ่ตรงนี้แหละค่ะนัดต่อไป1 กรกฎาคม
ครับว่าเปรียบมวยสุดเลยโอ้หลายโพด
ก็ต้องประกาศให้อาจารย์สุดใจ ย่านฟ้าเราคนเดียว2 สิบคน ก็เห็นว่า แต่เรามองตอนนี้บอกพี่จะได้50 คู่50 คู่โคตรสมเลยสิเป็นลม
บ้านหนองเชียงมองเนี่ย50
ได้ใส่บาททุกมือเมื่อเฮือนนั่น6 โมงเพิ่ม7 โมงได้ใส่บาททุกมือครับแต่มวย
ปีตัวจอยไปทำบุญ
โอ้ยกระทั่งโพดเมื่อนะครับจากเวนจรัก6 โมงเพิ่ม7 โมงแล้วก็เมื่อนะครับจากสว่างนี่เราวงในพวกเขา ฝนก็ตก6 โมงกว่าคือกัน
เจ้าใส่บาตรก็สิไปหับบาตรหลวงพ่อ
ได้ใส่บาตรช่วงนี้ได้ใส่บาตรเศร้า
เจ้าใส่โลดก็สิไปหับบาตรหลวงพ่อ
พ้นฝนกับพี่เรา เอาสุดท้ายยกสุดท้ายนะ หนักหนักมันมันครับอ้าวบอกว่าเต้นออกอาวุธเลย คู่ย้อนยุคคู่พิเศษเราต้องห้วยไผ่แดงยักษ์น้อยน้ำเงิน
ยก3แล้วนะครับ มีอะไรจะโชว์เอาออกมา ยกสุดท้ายยก ชูมือแล้วยกนี้ เอาสิเอา ยักยักยัก ยักว่ายังไงยักษ์น้อย ก้องห้วยไผ่ ก้องเหมือนชื่อไหม เอาให้ก้องให้ดังเหมือนชื่อตัวเอง โอ้ แข้งซ้ายไป ก้องสยามใช่ไหม แก้มสยามลูกสาวของ เพชรแสงโสมครับ รับนวมที่คุณวิหก อยู่ริงไซด์สนามมวยค่ายมวย อยู่ริงไซด์ผู้บรรยายด้วยนะครับ
ยกสุดท้ายนะครับบนเวที ก้องห้วยไผ่แดงยักษ์น้อยน้ำเงิน
เวลายังเหลืออยู่ครับใช้เวลาให้เป็นประโยชน์
มีโอกาสทำได้ก็ทำเลย ยกสุดท้ายแล้ว
สงครามสงบแล้วครับขอโทษกันครับ รุ่นน้องคารวะรุ่นพี่ครับ เป็นสิ่งสวยงามครับของ มวยไทยเราครับ ชาตรีสิทธิสิงห์ครับทวีวุฒิศรีมาริศ ร้อยโทณัฐพลวีรบันครับคำตอบสุดท้ายครับอาจารย์สมศักดิ์อังกโสชูไปที่
ไป
ก้องห้วยไผ่สอสุด